ครับก็คลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหา ขึ้น Unable to connect ในโปรแกรม Multipoint Manager นะครับ เอ่อ error นี้จะทำให้เราไม่สามารถควบคุมเครื่องเซิร์ฟเวอร์อื่นๆในระบบได้นะครับ มันจะขึ้นเตือนแจ้งเตือนสีเหลืองๆนะครับผม ครับก็ error จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ Unable to connect พอกด reconnect แล้วมันก็ยังไม่สามารถ connect ได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้ก็คืออย่างแรกก็คือดู ไอ พี ก่อนนะครับว่าเครื่องที่มีปัญหาเนี่ย ไอ พี อะไร อย่างตัวอย่างเนี้ยเป็น ไอ พี อันนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ Remote Desktop Connection นะครับ แล้วก็ Remote ไปที่เครื่องที่มีปัญหานั้นนะครับครับก็หลังจากที่รีโมทไปที่เครื่องที่ขึ้นว่า Unable to connect แล้วนะครับ ก็ให้ใส่ user เป็น admin นะครับ พอใส่ user เป็น admin ปุ๊บ ก็จะล็อกอินเข้าหน้าของเครื่องที่มีปัญหาใช่ไหมครับ ก็ให้ทำการเข้าอินเทอร์เน็ตครับ เว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าเป็น YouTube นะครับแล้วก็เปิดลิงก์วิดีโอไว้สักลิงก์หนึ่งนะครับ ให้มันรันนะครับ ทีนี้หลังจากที่มันรันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พับหน้ามันลงมานะฮะ แล้วก็ให้กด reconnect ที่ Multipoint Manager นะครับ แล้วสถานะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น connect พอมันเป็น connect แล้วในโปรแกรม Multipoint Dashboard นะครับ มันก็จะเห็นหน้าของเครื่องที่ connect อยู่กับเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ